ยอดไลค์กระฉูดภาพใหม่ญาญ่า อุรัสยาสวยจนตาแตก เห็นแล้วต้องกดไลค์ ลงภาพใหม่เมื่อไหร่ก็สวยปังปุริเยเมื่อนั้นสำหรับนางเอกซุปตาสาวญาญ่า อุรัสยาที่ล่าสุดลงภาพคู่กับกระเป๋าหลุยส์วิตตอง พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นฉลองครบรอบ 20 ปีของหลุยส์วิตตอง ซึ่งงานนี้ก็เรียกยอดไลค์และคอมเมนต์ได้มากมายจริงๆเลยล่ะค่ะ และคอมเมนต์ของชาวเน็ตก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า ญาญ่ากับหลุยส์วิตตองคือความเข้ากัน ความดีงามของโลกใบนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ